ตอนนี้คนกำลังเยอะเลยทุกคน เหมือนเขาจะเพิ่งแบบว่ามาตั้ง แสดงว่าไออะมาได้ถูกเวลาจริงๆทุกคน เรามาเวลาได้แบบเหมาะเจาะพอดี อันนี้ถุงละเศร้าเหรอแม่
แม่น
นี่เอาแคบหมูกับ อันนี้ก็แคบหมูด้วยเนาะ
อันนี้แค่มันกากมันแม่
หนูสแกนจ่ายได้ไหม
โอนอย่างเดียว
โอ้หนูมีตังค์สดอยู่ทุกคนตอนนี้ไอพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดเทศบาลยโสธรนะคะ ทุกคนเป็นตลาดเย็น ซึ่งเป็นตลาด ไอเคยมาตลาดนี้แล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าไอเคยมาแต่ตอนเช้าไอยังไม่เคยมาตอนเย็นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเย็นมันจะมีอะไรแบบขายที่แตกต่างไปไหมนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ แล้วฉันจะไปแบบไม่ถอดกุญแจรถ นี่ฉันแว้นมานะเธอเป็นไง ฉันรับบทเป็นเด็กสาวต่างจังหวัดนะเธอ พาไปดูกัน โอ้แต่ข้างในมันจะเงียบมากเลยปกติตอนเช้าแบบว่าตรงนี้จะขายเต็มไปหมดเลย นี่ตำนานห้างดังนะ นานาพันธ์เมื่อก่อนตอนสมัยเป็นเด็กคือแบบว่า มาบ่อยมาก เพราะว่าดาราเขามาบ่อย
ข้าวเหนียวใหม่ร้อนๆไหมคะ กับข้าว10 บาท10 บาทข้าวเหนียวใหม่ร้อนๆจ้ะ เรา เอ๊ะบอกว่า
คนมันจะ ขายของน้อยกว่าตอนเช้านะทุกคน เหมือนเขาจะเป็นแบบขายแบบเป็นพวกของกินแบบเทคเอา a y แบบซื้อแล้วไปเลยทุกคน แต่ชอบแบบว่า ตอนเช้ามากกว่านะ เพราะว่ามันมีของแบบของหายากอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นเหมือนว่าเป็นตลาดเย็นที่แบบซื้อแบบว่าซื้อกลับบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่จะบอกว่าคนแบบคนเยอะอยู่นะ เสร็จจากนี้เดี๋ยวอาจจะไปแวะที่แมคโครอีกทุกคน เพราะว่า จะไปซื้อของด้วย ไปทุกคน ห้างที่ เราคุ้นเคยและมาบ่อยที่สุด เพราะอยู่ใกล้บ้านสุด ทุกคนดูสิ วันก่อนที่เรามาใช่ไหม ไอยังไม่เห็นขนมปี๊บทุกคน เพราะว่าจะซื้อไปกินกับกาแฟใช่ไหม แล้วไปตอนไปตัดต่อวิดีโอใช่ไหม เห็นทุกคน แล้วบอกว่าไม่เห็น ดีมากเลยนะที่แมคโครมันอยู่ใกล้บ้านเนี่ย นี่ไง แกฉันดูมาใน TikTok ทำไมมันเหมือนจะถูกกว่านะ แกว่าฉันกลับไปสั่งใน TikTok ดีกว่าป่ะ เดี๋ยวเรา เดินไปดูก่อนเผื่อมันมีอีก แต่ถ้ามันแบบว่ามันแพงใช่ไหมไอจะไปสั่งใน TikTok ดีกว่า เพราะว่าไออะ เห็นว่าใน TikTok มันก็มีคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่มันถูกกว่า มีขนมนี้ก็น่าสนใจ พอมาเดินอะไรแบบนี้แล้วนึกถึงแบบตอนที่ตัวเองทำร้านขายน้ำนะทุกคน เวลาไอเห็นขนมแบบนี้ไออยากเอาไปตั้งไว้ที่ร้านมากเลยทุกคน แล้วก็ขายเป็นชิ้นๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว ทุกคน ไอก็ไปบอกว่าตรงนั้นมันแพงทุกคน แต่จริงๆมันมีตรงนี้ด้วย แล้วขาไก่อันนี้เท่าไหร่วะ แล้วรสที่อยากจะกินก็คือหมดเหรอ นี่อุ้ยแต่ว่ามันต้องใหญ่แบบ อันนี้ปะ เดี๋ยวไอดูก่อนนะทุกคน เออไฟตรงนี้สว่างดีเลิศเลิศ นี่ทุกคน เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ